6 พฤศจิกายน 2562 เจ้าหน้าที่สำนักงานกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 แถลงข่าวว่าในห้วงระหว่างเดือนตุลาคม 2562 กองกำกับการสืบสวนปราบปรามกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 มีผลการจับกุมคดีสำคัญจำนวน 6 ราย ดังนี้ รายที่ 1 และรายที่ 2 เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2562 เวลา 1 ทุ่มจับกุมชายชาวจีน 2 ราย ใช้วีซ่าแคนาดาปลอมในการเดินทางโดยจับกุมตัวทั้งคู่ได้ที่โรงแรม The Victory Executive Residence ย่านรางน้ำกรุงเทพมหานครในฐานความผิดปลอมและใช้รอยตราหรือแผ่นประทับตรวจลงตราอันใช้ในการตรวจลงตราสำหรับเดินทางระหว่างประเทศทั้งนี้จากการสืบสวนชาวจีนทั้งสองอ้างว่าได้ซื้อเอกสารดังกล่าวผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า WeChat ราคาประมาณ 2,000 หยวนประมาณ 10,000 บาทไทยก่อนที่จะเดินทางมายังประเทศไทยรายที่ 3 17 ตุลาคม 2562 เวลา 3 ทุ่มจับกุมชายต่างด้าวไม่ทราบชื่อสกุลที่แท้จริงอายุประมาณ 57 ปีใช้หนังสือเดินทางประเทศแอฟริกาใต้ปลอมโดยเมื่อผ่านระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล BIOMETRICS ระบบก็ได้แจ้งว่าหนังสือเดินทางดังกล่าวมีการปลอมแปลงหรือมีการแก้ไขในส่วนของระบบนิรภัย MRC Machine Readable Zone โดยชายต่างด้าวคนดังกล่าวก็บอกว่าตนเป็นบุคคลสัญชาติแอฟริกาใต้จริงมีถิ่นพำนักในประเทศคูเวตพร้อมแสดงบัตร Resident Card ที่มีชื่อสกุลเดียวกับหนังสือเดินทางประเทศแอฟริกาใต้ ปลอมเล่มดังกล่าวแต่เนื่องจากว่าหนังสือเดินทางจริงของตนหายไปและมีปัญหาในการขอหนังสือเดินทางเล่มใหม่จึงติดต่อนายหน้าในประเทศคูเวตทำหนังสือเดินทางเล่มดังกล่าวราคาประมาณ 1,400 ดีนาร์ประมาณ 140,000 บาทไทยรายที่ 4 20 ตุลาคม 2562 เวลา 01:00 น.จับกุมชายต่างด้าวลักษณะคล้ายชาวจีนอายุประมาณ 21 ปีผู้ถูกจับกุมแสดงหนังสือเดินทางประเทศสาธารณรัฐจีนไต้หวันไปขอรับการตรวจลงตราวีซ่า on arrival ณฝ่ายตรวจลงตราโดยระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล BIOMETRICS แจ้งว่าไม่สามารถอ่านข้อมูลจากชิปภายในหนังสือเดินทางได้ รายที่ 5 และรายที่ 6 เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2562 เวลาประมาณ 14 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็ตรวจพบบุคคลต่างด้าวทั้งสองขณะจะเดินทางกลับอินเดียโดยทั้งสองได้เข้ามาขอรับการตรวจอนุญาตออกนอกราชอาณาจักรโดยระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล BIOMETRICS แล้วก็แจ้งว่าไม่พบข้อมูลการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรตรวจสอบลึกลงไปก็พบว่า รอยตราประทับขาเข้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสุไหงโกลกเป็นของปลอมและในเวลาต่อมาคนต่างด้าวทั้งสองก็ยอมรับสารภาพว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันลักลอบเข้าไปทำงานในมาเลเซียเป็นเวลา2 ปีโดยเป็นพนักงานทำความสะอาดห้องพักเนื่องจากว่าลูกของพวกตนไม่สบายประสงค์จะกลับบ้านไปดูแลลูกนายจ้างชาวมาเลเซียจึงส่งกลับโดยพาพวกตนลักลอบเข้ามาทางรถยนต์ผ่านทางด่านสุไหงโกลกและนายจ้างมาเลเซียเป็นผู้จัดหารอยตราประทับขาเข้าออกมาเลเซียและตราประทับขาเข้าด่านตรวจคนเข้าเมืองสุไหงโกลกดังกล่าวมอบให้พวกตนผู้ต้องหาทั้ง6รายถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายประเทศไทยและเตรียมที่จะผลักดันกลุ่มบุคคลเหล่านี้ออกนอกราชอาณาจักรต่อไป
เมือง2นะครับ ก็นะครับมีผลการดำเนินงานนะครับ เกี่ยวกับนะครับการจับกุมนะครับ เพราะว่ากองบังคับการตรวจเมือง2นั้นนะครับ จะรับผิดชอบนะครับ ให้เน้นเรื่องการกวดขัน ความเข้มนะครับ เพิ่มความเข้มในการตรวจคนเข้าออกนะครับ วันนี้ก็มีผลงานแถลง 6 เคสนะครับ ซึ่งเป็นการตรวจพบการผิดนะครับที่ท่าอากาศยานที่สนามบินนะครับ เป็นทั้งนะครับการประสานงานระหว่างเจ้าที่ตำรวจนะครับกับสายการบินนะครับ แล้วก็สามารถตรวจพบรอยตราประทับปลอมนะครับ ซึ่งใช้ในการเดินทางนะครับ แล้วก็นะครับเป็นการตรวจพบโดยระบบ BIOMETRICS นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่สำนักงานตรวจเมืองได้นำมาใช้นะครับ แล้วก็เกิดประโยชน์นะครับ ในการคัดกรองคนนะครับ เพื่อความเข้มบุคคลนะครับ